สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ
เข้าข้อครับผม
สวยงามฮะตามหน้าปกนะครับวันนี้แต่ก่อนจะไปชมก็ฝากกด
ครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้เป็น
Nike Tiempo Legend X นี่
นี่ตัวครบรอบสามสิบปีนะ
ใช่แล้วหืมดูกล่องซะก่อน
ชื่อแพ็คว่า Emerald สี Emerald
อ่าไปดูไปดูไปดูตัวจริงเลยดีกว่า
มา ตัวนี้ออกมาสักพักแล้วนะฮะแล้วก็สีล่าสุดที่ออกมาที่ฉลองก็คือสีขาวมุก
ครับ
อันนี้ในกล่องสีสวยมาก
นี่ เป็นเหลือบเป็นเหลือบเหลือบสีเขียวนะ เขียวเหลือบเหลือบเลย
แล้วตรงฝาก็จะเป็นเนี่ยลวดลายเหมือนตัวหนังรองเท้า
ใช่เหมือนตรง
นะ
upper รองเท้าเลยนี่
ใช่
กล่องก็เหมือนกัน กล่องด้านหน้าก็เหมือนกัน เป็นลายๆ ก็จะมีถุงผ้ามาให้ด้วย
ครับ
ครับผม
อันนี้แบบที่บอกสีนี้ออกมาสักพักแล้วฮะแล้วก็สีอีกสีนึงก็คือเป็นขาวขาวมุก
ใช่ฮะ ครับผม
ตรงตา Nike ก็จะเป็นสีเขียว
เป็นสีเขียว ใช่
อ่าแล้วแต่ถุงอันตัวสีขาวถุงจะมีความเป็นกำมะหยี่กว่านี้
อือฮึ อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นผ้าผ้าร่ม
ใช่
เฉยๆอ่า
ถุงผ้าทั่วไป
ปกติเลย
ครับอ่ะไปดูตัวรองเท้ากันดีกว่า
ครับผม ใช่แล้ว
ตัวนี้นะครับก็เป็นแบบที่บอก Nike Tiempo Legend
X
X ก็คือ
Emerald
ก็คือ X ก็คือสิบนะเลขโรมันนะ
ครับ ใช่แล้ว
ครับจริงๆสีตัวนี้มีชื่อสีนะสีเขาชื่อว่า
อ่า
Dark Atomic Teal
ครับ
Seal
ครับ
นี่
สวยงามมาก มันจะออกเลื่อมเลื่อมเขียวฟ้า
อือฮึตัวนี้คือลวดลายไอตัวฉลองเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะไม่เหมือนกับตัว Tempo สิบ ปกตินะ
ครับ
ก็ทำเป็นเนี่ยลายหน้าเย็บก็จะเป็นร่องเหมือนเขาเรียกอะไรนะข้าวหลามตัดอ่ะ
อ่าข้าวหลามตัด
เออ
ใช่แล้ว
ด้านหน้านะ
สีสวยมาก
อ๋อแล้วก็บอกก่อนเลยว่าสีเนี้ยดีตรงที่ทำพวกรุ่น Academy ลองลงมาให้มีปุ่มเทิร์ฟด้วย
อ่าอ่า อ่า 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 มีแบบหลากหลายให้เลือกนะ
ใช่ใช่ส่วนตัวนี้ก็คือตัว Elite นะที่เราได้มานะครับ
ใช่แล้ว
มาปุ่มเป็น
อืม
เอฟ จี เดี๋ยวเราค่อยไปดูมาไปดู
อ่า
Upper ก่อนดีกว่า
upper ก่อนเลย
Upper ตัวนี้ก็คือวัสดุเดียวกันกับตัว Tempo สิบ
ใช่
ก็คือเทคโนโลยี Fly Touch Plus
ครับผม
นี่ถ้าคุณสังเกตเขาสัญลักษณ์จะอยู่ข้างเท้าด้านในนี่ตรงนี้
อือฮึ
จะถ่ายให้ดูอ่า
นี่
ก็เป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่เอามาใช้ใน
ครับ
Tempo สิบนะ
ใช่ฮะ
นะฮะก็เป็นวัสดุเป็นหนังสังเคราะห์นะทาง Nike บอกมานะเขาบอกว่าสามารถ control แบบลูกบอลได้ดี
อืม
ครับที่สำคัญเลยคือมันไม่อมน้ำ
เออ
อ่ะอันนี้ก็คือถามว่านุ่มไหมมันมันก็นุ่มใช่ไหมมันก็มีความนุ่มอ่ะ
อืมอืม อือฮึ
แต่มันก็ไม่ได้นุ่มเท่าหนังแท้หรอก
ใช่ ไม่ได้นุ่มเท่าหนังแท้
แล้วพอตอนนี้แบบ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 ที่คุณบอกนะคือมันมีความหนึบ
ใช่
มาช่วยเนี่ยเออมันก็ช่วยเรื่อง control ฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งมันคือได้เรื่องน้ำหนัก
ใช่เออ
เป็น Tempo ที่น้ำหนักเบาอ่ะ ปกติ Tiempo มันจะมีน้ำหนักนิดนึงอะไรเงี้ย
ถูกถูก ก็ทาง Nike บอกมาเลยว่านี่คือ Tiempo สิบ นี่คือ Tiempo ที่เบาที่สุดตั้งแต่เคยทำมานะประมาณนี้
อ่านั่นแหละใช่
นะครับอ่ะเราไปดูกันที่ข้างเท้าด้านใน
อือฮึ อ่ะฮะ
ก่อนดีกว่ามาด้านในเลย
ครับผมนี่
ก็จะเป็นตา Nike แปะลงมานะ
อือฮึ
เป็นชิ้น
เออ
เป็นชิ้นหนึ่งเลย
เป็นชิ้นหนึ่งก็คือคือตัว upper มันก็มันก็ล้อกันมาตั้งแต่ ด้านบนนะนะลงมาถึงด้านข้างหมดเลยเป็นชิ้นเดียวกัน
ครับ ครับ
ชิ้นเดียวกันเลยนะ
ใช่ใช่ชิ้นเดียวเลย
เออ แล้วก็มีโลโก้ Nike แปะมีโลโก้ Fly Touch Plus แล้วก็
อืม
นี่โลโก้อะไร
เป็นในตา Nike เป็นวงวงเห็นไหมเขามาเรียงเรียงกัน
เออ เรียงเรียงโอเค
ตัวเนี้ย ตัวตา Nike ตรงเนี้ยนะฮะ
ครับ
ไอไอ swoosh เนี่ย ถ้าคุณดูดีมันไม่ใช่ขาวนะมันเป็นสีมุก
ใช่เป็นเป็นสีแบบเหลือบเหลือบอ่ะเป็นสีขาวมุก
เออเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นไหม
เอางี้ง่ายๆจินตนาการคือถ้าเราเคยเห็นรถสีขาวมุกอ่ะ
อ่า
เอออย่างนั้นเลยมันจะออกเหลือบเหลือบม่วงม่วงมุกมุกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ อ่า
ประมาณนั้น
มาดูข้างเท้าด้านนอก
ใช่แล้ว
หน่อย อ่ะตัวด้านนอกเนี่ยก็จะเห็น ถ้าฝั่งของผมเนี่ยจะเห็นเป็นสัญลักษณ์เลขโรมันเลขสิบนะ
X
ตัว X นะ แล้วก็หนึ่งเก้า
ใช่ X สองพันยี่สิบสี่
ของผมเป็นหนึ่งเก้าเก้าสี่
อ่าอันนี้เป็น
อ่า
หนึ่งเอ้ยสองพันยี่สิบสี่ก็คืออันนี้ปีผลิตนี้ปีปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่สามสิบปี
ใช่
ก็จะมีลูกเล่นตรงนี้
ครับ
เรามาดูส้นดีกว่า
ครับ
นี่ ไม่สูงนะ นี่นี่นี่ผมนี่ประมาณนี้ ผมขออนุญาต
อ่าก็คือตรงประมาณแถบสีเขียวเลย
ทำให้ดู ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะข้างบนก็เหมือนเป็นแบบผ้านิตแล้ว
ครับ
ไอ้ตรงสีส่วนสีขาวอ่ะก็คือเป็นผ้านิตยืดยืดที่ไว้
อืม
ให้เราแบบกระชับนะ
นี่
นี่
ก็ด้านท้ายนี่ก็เป็นสัญลักษณ์นี่นะ Tiempo นะ
ครับผม
อ่ะ เรามาดูตรงผ้าหนิบ ตรงช่วงบริเวณกลางเท้า
นี่ อ่าฮะ
ก็เหมือนตัว Tiempo สิบนั่นแหละ เชือกก็ร้อยตรงปกตินะครับ
ครับ
ส่วนขอบบุตรงด้านในเนี่ยก็เป็น feel แบบหนึบๆนะกำมะหยี่
ใช่แล้วก็มีตรงเขาเรียกว่าเอ็นร้อยหวายมันก็จะมีโฟมบุเข้ามาเพื่อเพื่อความกระชับนะ
สักๆครับ อืม แล้วก็ตรงเขาเรียกอะไรตะตุ่ม
ด้านใน อือฮึใช่
ขอบนี้ ก็ถือว่าบุมาไม่ได้หนามากแล้วก็ไม่ได้บางไปเลยนะเนี่ยเออ
อืม ใช่ มีมีมีบุมาอยู่
ครับ
ครับ
ข้างในก็เขียน Legend สิบนะ สัมผัสเนี่ยแบบที่ผมบอกก็จะฝืดๆ ด้านๆแล้วก็มีความหนึบประมาณนึงเลย
อือฮึ อ่า
นะฮะ
อ่าฮะ
โอเค เรามาดู soft กันสักหน่อยนะครับ
ครับผม
soft นี่ก็คือวัสดุแบบ
เหมือนกำมะหยี่นะ
เออ ก็คือเหมือนลูกเทนนิสอะแล้วก็ด้านล่างก็เขียนเป็นสัญลักษณ์
อ่า
Tiempo X
ฝั่งขวานี่ฝั่งขวาก็จะเป็นสองพันยี่สิบสี่
กลับฝั่งผมก็เออหนึ่งเก้าเก้าสี่
ฝั่งซ้าย อ่าปีที่เริ่มผลิตนะ
อ่า นี่ เรามาดูชุดพื้นกันสักหน่อย ของตัวนี้ก็จะเป็นชุดพื้น เอส จี เนาะ
ครับ
ด้านบนก็จะเป็นนี่ครับเป็นเขี้ยว
อ่าฮะ
ปลายเท้าเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่
จะเป็นเขี้ยวสอง
ไป แล้วก็ ส้นเท้าก็จะเป็นใบมีด
ครับ
นี่
ส่วนตรงเนี่ย
ฝ่าเท้า
ฝ่าเท้าเนี่ยก็จะเป็นกลม
กลมๆเอออะไรเงี้ย
แต่รุ่นนี้ตอนนี้ Nike มันก็มีเป็น เอ จี
อือฮึ
ก็ตัวนี้ก็มี เอ จี เหมือนกัน
อือฮึ
ถ้าใครย่าเทียมไป
ไป
เอ จี ดีกว่า
เออชอบแบบไหนก็ไปลองเลือกดูได้
อืมปุ่มมัน ปุ่มสั้นกว่านะครับ
ครับ
ดูตรงนี้นะ
ได้เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงขอบเนี่ย
ฮะ
คุณคุณคุณเห็น
อ๋อ
เห็นว่ามันจะมี
เออมีรายละเอียดนิดนึง
อืม ที่ทำเป็นหยักๆเหมือนเป็นแกนตัว
เออ
X ใช่ไหมเหมือนกระจายน้ำหนักตรงเนี้ย
เออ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 ใช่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 เออผมเพิ่งสังเกตเห็นอยู่
เออ เห็นไหมสวยอะ
นี่
ดูสีสีผมมันนึกถึงอะไรนะสีมันคือสีพวกน้ำทะเล
ใช่เนี่ยเหมือนเป็นหาดทรายกับน้ำทะเลอ่ะ
ใช่ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เนี่ย ประมาณนั้น
ใช่เลย
เออหาดทรายกับน้ำทะเลเลย
นี่แหละ สวยอะ เอาตรงนะผมเห็นครั้งแรกนะผมนึกถึงอะไรผมนึกถึงม้านิลมังกรใครเห็นนึกถึงอะไรพิมพ์บอกได้นะคุณนึกถึงอะไรเห็นครั้งแรก
นี่ เออ ครั้งแรกเหรอแมลงทับ
หนอแมลงทับ
ใช่เพราะว่าตอนแรกเปิดเปิดกล่องมามันเห็นเขียวๆก่อนไง
ครับ
ตรงฝากล่องเขียวๆเออมันนึกถึงแบบเฮ้ยโหเหมือนปีกแมลงทับเหลืองกับแบบพวกจิวเวลรี่อ่ะ
เออ อืมอืมอืม
เออประมาณนี้
ตัวนี้คนที่ใส่บ่อยๆนะอามูเซล่าหนึ่ง
อือฮึ
สองอาฟานไดก็ใส่
อืม
เออจริงๆก็มีอีกแหละแต่เอาหลักๆเนี่ยผมเห็นใส่สวยนะเนี่ย
ใช่แล้ว ใช่สวยเลย
ดูเหมือน speed นะเนี่ย
ใช่ดูเหมือนเหมือนแบบการทำให้ tempo ดูเหมือนเป็นสาย speed ไปเลย
ใช่ใช่
และยิ่งด้วยมาจับคุณจะไม่เคยสัมผัส tempo ที่มันเบา
อืมเบาจริง
เบาขนาดเนี้ยเออ
วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
ยังไงก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยแล้วกันนะฮะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ
ยังไงก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้านจังชั่น sport อีกหนึ่งครั้งนะครับ
ครับ
ใครอยากได้สตั๊ดรองเท้าฟุตบอลอุปกรณ์กีฬาก็ติดต่อได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับมีอุปกรณ์มากมายเลย
อ่า ใช่แล้ว
ให้ไปเลือกดูนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ข้อข้อต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ